ที่จังหวัดสงขลานะครับสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาได้มีการจัด งานนะครับแซยิดกวนเต้กุนนะครับเทพเจ้ากวนอูเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมกันในพิธีสักการะบูชาพิธีเทกระจาดเนื่องในวันคล้ายวันประสูติองค์เทพเจ้ากวนอู 10 สิงหาคม 2566 ครับแล้วก็ร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งได้ทุกวันครับ สมาคมฮกเกี้ยนสงขลาครับโดยนายไพโรจน์สุวรรณจินดานายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาได้จัดงานวันแซยิดกวนเตกุนนะครับ เทพเจ้ากวนอูนะครับณศาลเจ้ากวนอูถนนนางงามเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับเชิญชวนประชาชนนะครับได้ร่วมในพิธีสักการะบูชาและพิธีเทกระจาดเนื่องในวันคล้ายวันประสูติองค์เทพเจ้ากวนอูในวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นี้แล้วก็เชิญชวนนะครับร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 7:30 นไปจนถึง 6 โมงเย็นนะครับที่ศาลเจ้ากวนอูสงขลาครับโดยนายกสมาคมฮกเกี้ยนนะครับก็กล่าวนะครับว่าศาลเจ้ากวนอูนะครับเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนจีนโดยเฉพาะคนจีนฮกเกี้ยนซึ่งมีอยู่มากมายในจังหวัดสงขลาตั้งแต่ยุคสงขลาแหลมสนฝั่งสิงหานครย้ายศูนย์กลางข้ามมายังทะเลสาบสงขลามาอยู่ที่ฝั่งสงขลาบอยางนะครับแล้วก็เจ้าเมืองสงขลาทั้งสองยุคที่เป็นต้นตระกูลณสงขลาก็เป็นจีนฮกเกี้ยนเช่นเดียวกันซึ่งภูมิหลังของชาวจีนฮกเกี้ยนก็เป็นคนกลุ่มของคนจีนที่ทำการค้าขายนะครับแล้วก็เล่นเรือสำเภานะครับรอนแรมมายังบ้านเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ย้อนหลังไปถึงพันปีเลยทีเดียวครับ